เชื่อว่าที่หลายท่านไม่กล้าซื้อโซฟาผ้าเพราะกลัวเปื้อน กลัวเลอะทำความสะอาดยาก ไม่ต้องกังวลใจไปนะคะ วันนี้โซฟาพลัสมีวิธีการดูแลรักษาโซฟาผ้าให้สะอาดเหมือนใหม่พร้อมการถนอมตัวเนื้อผ้าให้ยังคงสวยเหมือนใหม่มาฝากกันค่ะสำหรับการทำความสะอาดเบื้องต้นทำได้ง่ายๆด้วยการดูดฝุ่น ถ้าเป็นผ้าทั่วไปแนะนำให้ดูดฝุ่นอาทิตย์ละครั้ง โดยเน้นระหว่างซอกเพราะเป็นจุดที่สะสมฝุ่นเป็นพิเศษ แต่ถ้าเป็นโซฟาผ้ากำมะหยี่ หรือผ้าที่มีโครงสร้างการถักทอค่อนข้างซับซ้อน ให้ดูดฝุ่นประมาณ 3 อาทิตย์ต่อ 1 ครั้ง แต่ถ้ามีเหตุการณ์อย่างน้ำหก หรือเกิดคราบเปื้อน ก่อนที่คราบจะฝังลึกจนทำความสะอาดยาก ให้ใช้ผ้าชุบน้ำบิดหมาดๆ หรือแปรงขนอ่อนถูบริเวณที่เปื้อน แต่ถ้าคราบมันฝังลึกแน่นไปแล้วล่ะ จะทำอย่างไร ใช้ผ้าชุบน้ำผสมเบกกิ้งโซดาถูเบาๆ คราบก็จะค่อยๆหายไปค่ะ หรือถ้าไม่รู้จะแก้ไขเรื่องคราบอย่างไร สามารถปรึกษาโซฟาพลัสเพื่อคุยกับผู้เชี่ยวชาญโดยตรง จะได้แก้ไขปัญหาได้ตรงจุดที่สุดค่ะ